ใส่น้ำแข็งก่อนยัง ปิดฝา ไม่ได้อะ
ปิดได้ไหมคะ ปิดได้สรุปพยายามหรือพยายาม ให้มันลงล็อก ได้ไหมคะ ได้ไหม น้ำแข็งใส่ได้ไหม แม่ค้าขายอะไรคะ
ใส่ไม่ได้
หืม
ใส่แล้ว เอาไป อย่าจับตรงนี้นะจับตรงนี้ได้
จ้าเอาแม่ค้าไปขายขนมสิคะแม่ค้าไปขายขนมไหมลูกมินิมาร์ทเปิดหรือยังคะแม่ค้าตรงนี้ลูก
แล้วค่ะแล้วค่ะ
อ้าว แม่ค้าจะขายอะไรคะ
ขนมปัง
ขนมปังเหรอคะเราเอาใส่ไมโครเวฟหรือยังคะขนมปังอ่ะใส่ไมโครเวฟหรือยัง
ยังไม่ได้ใช้
ต้องเอาใส่สิลูก แม่ค้าพอใส่ไมโครเวฟหรือยัง อะไรอยู่ในไมโครเวฟดูสิว้ายเอาออกมาก่อนอะไรลูก อะไรคะ
น้ำตา
โอ้แม่ค้าขายขนมปังปิ้งเหรอคะ เก่งจังเลยค่ะ
ยัง
กดปุ่มหรือยังตั้งเวลาหรือยัง แม่ค้าตั้งเวลาหรือยังคะ โอ้แม่ค้าเจ้านี้เปิดปุ่มตั้งไมโครเวฟแล้ว อบขนมปังแล้ว ขายอย่างอื่นต่อค่ะแม่ค้าขามีอะไรบ้างคะ
ขนมปัง
โอ้ ขนมปังอะไรคะแม่ค้า
ขนมปังนี้ยังไม่ได้อบนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วอะไรนี่อีกมีอะไรเยอะแยะ
น้ำแข็งไก่
ฮะ
เราสามารถเอาอันนี้มาใส่ได้ด้วย
เหรอ
ใช่
อ๋อ
จะเอาเนี้ยเลมไหล
ก็เอาใส่ข้างใส่ในขวดสิลูก
จะเอาใส่ในเนี้ย
ในไหนลูกในไหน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 
ไม่
อ๋อเดี๋ยวตาใส่ให้เดี๋ยวก่อน ได้ไหมคะแม่ค้า แม่ค้าหมุนน้ำแข็งใส่ได้ไหมคะ ได้ไหมคะอุ้ยหลุดเลยไหมคะ
ใส่ไม่ได้
ไหนลูก ให้หมอนใส่ให้ไป
มันคือเครื่องใส่น้ำแข็ง
อือฮึ ใส่ได้ ได้หรือยังลูก
ได้แล้ว
ก็ดึงนั่นมาก่อนแล้วก็ตกลูกอ่ะดึงงั้นเนี่ยไอ้ดึงเครื่องปั่นเข้ามาก่อน พี่เอ๋ยดึงเครื่องปั่นเข้ามาก่อนสิลูก เครื่องปั่นมันไม่ดึงเข้ามาเดี๋ยวก็ตกเออ มันก็หมดแล้วก็ลูก ไปดูที่ไมโครเวฟอ่ะ ขนมปังปิ้งสุกหรือยังไม่รู้ เออ สุกหรือยัง
แล้ว
สุกแล้วก็เอามาแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ใส่แทนลูก ร้อนไหมน่ะ เอาอันใหม่ใส่แทนดิ อันใหม่ใส่แทนก่อน เออ
ยังไม่ค่ะจะเอาขนมปังปิ้งใส่ลงไป
จ้าแล้วกดปุ่มหรือยังน่ะ
ยังไม่ได้
โอ้ลืม ขนมปังปิ้ง โอเคตั้งเวลาแล้วใช่ไหม ตั้งเวลาแล้ว
ยังไม่หมด
ปิดฝาได้ไหมน่ะปิดฝาตรงๆได้ไหม ปิดดีๆลูกปิดดีๆได้ไหมลูก ปิดฝาได้หรือยังคะ ไม่ได้เลยไม่ตรงล็อกเลยปิดฝามันน่ะ หนูต้องเอาให้มันตรงล็อกสิลูก ไปอีกหน่อยนึง นั่นไงลูกอ้าวหมุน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 ทำน้ำแข็งใสแล้ว ได้หรือยังลูก เออเอาแก้วไปลอง แล้วก็หมุนเลยลูกเออ ได้ไหมคะ
ได้เยอะ
เออได้แล้ว